ไปกินบุฟเฟ่ที่ข้าน้อยขอชาบูมาทุกคนแล้วอยู่ๆรอบเนี้ยมันมีไส้กรอกแดง แล้วรสชาตินี่คือไส้กรอกแดงในตำนานแบบที่เรากินหน้าโรงเรียนตอนเด็กๆเลย ไม่ได้เจอรสชาติแบบนี้นานมากแล้วที่สำคัญคืออย่างกรอบ ปาล์มก็มากินข้าน้อยขอชาบูตามปกติอะครับ สาขานี้ก็คือ สามหนึ่งเก้า net ๆนะรวมทุกอย่างแล้ว หลักๆ นี่มีพิซซ่าแน่นอน มีเนื้อออสหมูแล้วก็อาหารทะเลครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดไปนี่ยังไงปาล์มก็ให้เป็นได้แค่ไม้ประดับจริงๆวันนี้ เพราะช่วงนี้มันมีไส้กรอกแดงบีฟู้ดของเบทาโกทุกคน แค่ห้อยท้ายคำว่าหน้าโรงเรียนนี่ปาล์มก็โกยยับเลยครับโคตรคิดถึง แล้วอย่างอื่นในร้านข้าน้อยขอชาบูนี่ก็ฉ่ำๆเหมือนเดิมครับ อันนี้คือโซนตักเองนะ มีขนมจีบด้วยอันนี้โรยกระเทียมเจียวได้ไม่อั้นแล้ว สามหนึ่งเก้า คือเน็ตๆแล้วนะครับน้ำเนิ้มรวมหมดเรียบร้อย ตัว main center พระประธานเสาเอกเสาหลักของงานวันนี้ยังไงก็ไส้กรอกแดงแหละครับ เพราะไม่ว่าจะราดน้ำจิ้มกินเดียวๆแบบนี้ก็อร่อย แต่พออยู่ในร้านบุฟเฟ่เรา advance ได้หน่อย วางกินกับพิซซ่าหรือว่าเอาเนื้อออสเนี่ยครับมามัดรัดแล้วก็พันพันพันไส้กรอกไว้ทีเด็ดอีกอย่างของข้าน้อยขอชาบูคือชีสยืดๆไม่อั้นครับ เอาไส้กรอกแดงไปจุ่มฉ่ำๆแล้วลากขึ้นมาพอม้วนๆแบบนี้นะครับข้างนอกจะนุ่มหนึบมันนัว ข้างในเป็นไส้กรอกแดงกรอบๆกับรสชาติที่คุ้นเคย สังเกตได้เลยครับว่าปาล์มกินไส้กรอกแดงนี้กับทุกอย่างจริงๆเนี่ยปาล์มลองท็อปปิ้งบนเกี๊ยวทอดครับเป็น double กรอบเสียบพริกกินไปเลยก็แซ่บๆครับเป็นการกินไส้กรอกแดงที่อร่อยเพลินเกินคุ้มสุดๆ อยากโดนไส้กรอกแดงหน้าโรงเรียนกรอบๆอร่อยๆมาโดนได้ที่ข้าน้อยขอชาบูทั้ง สิบแปด สาขา ราคาบุฟเฟ่จะมี สอง แบบ สามารถเช็คราคาและถามโปรโมชั่นได้ที่เพจร้านเลยจ้า